สำหรับเคสที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะคะวิธีการใช้ทำยังไงนะคะหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในตอนเช้านะคะเราจะใช้ i n s a n d y e l a t เเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ในลักษณะกดลงไปแบบนี้นะคะจะไม่ถูซ้ำทิ้งไว้สักครู่นะคะให้เนื้อผลิตภัณฑ์ซึมลงไปสู่ผิวนะคะจะสังเกตว่าเนื้อเนื้อที่เป็นหลุมนะคะก็จะค่อยๆถูกเติมเต็มขึ้นนะคะผิวจะเริ่มฟูขึ้นเรียบขึ้น วัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นุ่นจะมาทสสินค้ากันนะคะที่ชื่อว่าอินสตาลีเเลตตัวนี้นะคะใครที่มีปัญหาหลุมสิวแบบนี้ค่ะเดี๋ยวดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะประมาณ2องถึงสานาทีค่ะหลุมสิวที่เป็นแบบนี้ค่ะจะตื้นขึ้นมาไหมนะคะวิธีการใช้นะคะ<ม>ก็คือเมื่อกี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเป็นหลอดแบบนี้นะคะแล้วก็หักหลอดออกมาแล้วก็พอใช้เสร็จก็อีกด้านหนึ่งปิดนะคะเดี๋ยวนุ่นจะดีดทีล้วลองใช้ให้เราดู วิธีการใช้นะคะก็คือให้เราพรมน้ำมาะคะ่ะไปในบริเวณที่เราต้องการหานะคะอันนี้คือน้ําเปล่านะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะแล้วก็ทําให้ครีมมาคะ่ะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือน้ำฟางพองไปเนาะโอเคพอเรามีความชุ่มชื้นตรงผิวตรงนี้แล้วะคะ่ะก็คือบิบครีมออกมานะคะถ้าใช้ครึ่งแก้มแบบนี้ค่ะก็คืออาจจะปริมาณนี้นะคะเยอะนิดนึง แล้วก็วอล์มคีมอะค่ะแล้วก็แต้มไปในบริเวณที่เราต้องการให้มันตื้นเลยนะคะอันนี้อาจจะบีบเยอะไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากนี้ประมาณสองถึงสามนาทีอะคะ่ะจะทําให้หลุมจิ๋วที่เราเป็นอะคะ่ะตื้นขึ้นมาไหมนะคะอันนี้ใช้ไม่หมดนะคะว่าเราบีบเยอะไปนิดนึงทาแบบนี้ทาให้ทั่วค่ะแต้มแต้มแต้มให้ทั่วนะคะโอเค พอทาเสร็จแล้วค่ะก็คือให้เราเปิดพัดลมมาค่ะเป่าเอาไว้ได้เลยเพื่อเร่งทำให้ขีมค่ะแห้งได้เร็วขึ้นนะคะขีมตัวนี้ค่ะทาหนึ่งครั้งเนี่ยจะบล็อกริ้วรอยถึงใต้ตาหลุมเสีวค่ะไว้ได้ประมาณ6-8ชั่วโมงนะคะแล้วแต่สภาพผิวคนแต่ว่าถ้าลูกค้าใช้ต่อเนื่อง3-6เดือนนะคะจะช่วยให้กระชับขึ้นได้ค่ะประมาณ50-8 0เลยนะคะ พี่ท่านนี้จะเป็นหนุ่มสิวตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนุ่มสิวที่เป็นเนี่ยจะตื้นขึ้นมาไหมนะคะมีผลที่ทําให้หายถาวรได้ค่ะแต่ว่าลูกค้าต้องใช้ต่อเนื่องแล้วก็ช่วงแรกค่ะนุนแนะนํานิดนึงก็คือให้เราใช้ก่อนนอนสักประมาณสามถึงสี่วันก่อนเพื่อทําให้ตัวเราเองอะคะ่ะคุ้นเคยกับครีมมากขึ้นก็คือใช้ง่ายขึ้นหรืออะไรง่ายขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มตื้นขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูไปสักสักประมาณ ครึ่งหนาทีนะคะตอนนี้ก็คือตื้นขึ้นมาเกือบร้อยเปร็นแล้วนะคะอันนี้คิมยังสึ้ไม่สุดนะคะก็จะเหลือเหลือแท่รอยแดงจากสีอุหะ โอเคอันนี้คือตื้นสุดแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราสังเกตนิดนึงนะคะกล้องเดี๋ยวซูมเข้ามาสังเกตนะคะว่าตรงหลุมจิ๋วที่เป็นนะคะเมื่อกี้จะเป็นเยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียบเนียนไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะถ้าเราสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะให้เราติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ